ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอน ลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย ที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน ผีขี้หวง ตาหาญ สมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่นั้น เป็นคนที่จัดว่า แกเป็นคนที่หวงของของแกมากๆไม่ว่าจะเป็นอะไร ทั้งส้มสูกลูกไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ในที่ของแก แกจะหวงมากๆแบบชนิดที่ว่าใครย่างกรายเข้าไปในที่ของแกไม่ได้เลยทีเดียว เคยมีเด็กๆหลายคน เข้าไปสอยมะม่วงของแก แกถึงกับใช้หนังสติ๊กยิงไล่จนต้องหนีกระเจิงกันมาแล้ว กิตติศัพท์ความเป็นคนขี้หวงขี้งกขี้เหนียว ของแกนั้น เป็นที่รับรู้กันในหมู่ชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นเป็นอย่างดี ตาหาญ แกอยู่ตัวคนเดียว ลูกเมียก็ไม่มี แกมาซื้อที่ดินที่นี่นานหลายสิบปีมาแล้ว แกปลูกผลไม้หลายชนิด ซึ่งเมื่อถึงฤดูที่ผลไม้เหล่านั้น ออกผลจนแก่หรือสุก แกก็จะเก็บไปขายในตลาด และแกก็ยังมีแปลงนาที่เอาไว้ปลูกข้าวกินเองอีกด้วย เรียกว่า แกแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย นอกจากของใช้ที่จำเป็นจริงๆและแกก็ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครเท่าไหร่นัก ทำให้ ไม่ค่อยมีใครจะข้องแวะกับแกถ้าไม่จำเป็น จวบจนวันหนึ่ง ชาวบ้านหลายคน ต่างก็รู้สึกแปลกใจ ที่ไม่เห็นตาหาญออกมานอกบ้านหลายวัน จนผิดสังเกต จึงชวนกันเข้าไปดูที่บ้านของแก ที่อยู่ในสวน แต่ก็ไม่เห็น จึงพากันตะโกนเรียก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ จึงพากันขึ้นไปดูบนบ้าน แล้วก็ต้องผงะกับภาพที่เห็น เพราะร่างของตาหาญนั้น นอนตายขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนคระคลุ้งไปทั่วอยู่บนบ้าน ชาวบ้าน จึงพากันไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจดู เจ้าหน้าที่เมื่อตรวจพิสูจน์แล้วก็ลงความเห็นว่า ตาหาญนั้น แกตายเพราะโรคลมชัก เพราะข้างๆศพของแกนั้น มีซองยาระงับอาการหืดหอบอยู่ด้วย และสภาพศพของแก ก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย รวมทั้งไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินบนบ้านของแกแต่อย่างใด และในเมื่อ ตาหาญแกไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ชาวบ้าน จึงต้องช่วยกันอาสาเอาศพของแกไปไว้ที่วัด สวดคืนเดียวแล้วก็เผาเลย ส่วนบ้านของแกนั้น ก็ต้องปิดตายไปโดยปริยาย หลังจากที่ตาหาญตายไปได้ไม่นานนัก ก็มีชาวบ้านหลายคน ที่สัญจรผ่านไปตรงบ้านของตาหาญ ในเวลาดึกๆก็มักจะเล่าลือกันว่า เห็นผีตาหาญ ยืนโผล่หน้ามาตรงหน้าต่างบ้านของแก ทำให้ต้องใส่เกียร์หมาโกยแนบกันทุกรายไป ทำให้ไม่มีใครกล้าจะยุ่งเข้าย่างกรายไปแถวเขตบ้านของตาหาญอีกเลย หรือแม้แต่ในเวลากลางวัน พื้นที่สวนของตาหาญก็ดูน่ากลัวไม่ใช่น้อย เพราะการขาดการดูแลรักษา ทำให้มีหญ้าและวัชพืชขึ้นมาปกคลุมบริเวณบ้านและสวนของตาหาญจนรกครึ้ม ทำให้มีสภาพที่ชวนหลอนเป็นอย่างมาก เวลาผ่านไปเรื่อยๆจวบจนกระทั่งเข้าสู่ฤดูฝน เย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าก็ปกคลุมไปด้วยเมฆดำทะมึน และแล้ว ฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก และตกหนักอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานจนถึงค่ำเลยทีเดียว พอฝนซาเม็ดไป เสียงกบ อึ่งเขียด ก็พากันร้องระงม พรมเพรียบอยู่ทั่วไป ชาวบ้านหลายคนพร้อมอุปกรณ์ ก็พากันออกมาจับเจ้ากบอึ่งเขียดที่ออกมาร้องดีใจกับฝนแรกนั้น ทิดพร ก็เป็นหนึ่งในหมู่ชาวบ้านที่ออกจับอึ่งจับกบกับเขาด้วย เขาส่องไฟเดินจับไปเรื่อยๆยิ่งจับยิ่งเพลิน จนเดินห่างออกจากกลุ่มชาวบ้านออกมาเรื่อยๆจนกระทั่ง เดินมาถึงเขตพื้นที่ของทหารโดยไม่รู้ตัว แถวนี้มีอึ่งมีกบอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แต่เพราะความมืดทำให้ทิดพรไม่รู้ตัวเลยว่า ได้เดินเข้ามาสู่เขตบ้านของตาหาญซะแล้ว อับ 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 เสียงกบตัวหนึ่งร้องขึ้นมาไม่ไกลจากทิดพรนัก เขาฉายไฟไปตรงเสียงนั้นทันที ก็ได้เห็นกบตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังส่งเสียงร้องอยู่ ทิดพรเดินตรงรี่เข้าไป หมายใจจะจับเจ้ากบตัวใหญ่ตัวนั้น แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เจ้ากบตัวใหญ่ตัวนั้นก็กระโดดหย่อยหย่อยหนีไป ทิดพรตามไป แต่เจ้ากบตัวนั้นก็กระโดดไปข้างหน้าเรื่อยๆ ทิดพรชักหัวเสีย เขาคว้าไม้แถวนั้นขึ้นมาท่อนหนึ่ง กะจะทุบให้เจ้ากบตัวนั้นให้เดี้ยง ในเมื่อจับเป็นไม่ได้ ก็จะจับตายซะให้สิ้นเรื่อง แต่เหมือนนกรู้ เจ้ากบตัวนั้นกลับเพิ่ม skill ความเร็วขึ้นมาอีก ทิดพรวิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งเข้ามาถึงตรงตัวบ้านของตาหาญ เจ้ากบตัวนั้นก็หายไปดื้อๆราวกับว่ามันหายตัวได้ก็ไม่ปาน ทิดพรส่องไฟฉายกราดดูไปทั่ว ก็ไม่เห็นเจ้ากบตัวนั้นอีกเลย โถ่เอ้ย มันหายไปไหนวะ ตามมาติดๆแท้ๆ ทิดพรเอ่ยออกมาอย่างหัวเสีย หาอะไรเหรือไอ้หนุ่ม แต่แล้วเสียงแหบพร่าและยานคางของชายชราคนหนึ่งก็ดังขึ้น ทิดพรชะงักกับเสียงนั้น ชายหนุ่มฉายไฟหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เห็นมีใคร นั่นใครนะ จะหลบๆซ่อนๆทำไม ข้าก็ตามจับกบนะสิ ถ้ามันหายไปไหนก็ไม่รู้ ทิดพรร้องตอบออกไป เอ็งมีสิทธิ์อะไร เข้ามาจับกบจับเอิงในเขตพื้นที่ของข้า เสียงนั้นดังขึ้นอีก ทิดพรชักจะอารมณ์เสีย อะไรกันวะ ตาแก่นี่เป็นใคร ถึงได้มาห่วงห้ามไม่ให้จับกบจับอึ่ง แกเลี้ยงไว้หรือไงนะ แล้วลุงเป็นใครล่ะ ถึงมาห้ามไม่ให้ข้ามาจับกบจับอึ่งแถวนี้ มันของธรรมชาติไม่ใช่เหรอ ใครๆก็จับได้ ลุงมีสิทธิ์อะไรมาหวงฮะ ทิดพรตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่ออกจะมีอารมณ์อย่างเกรี้ยวกราด บ้า เอ็งนี่มันรั้นน่าดูนะ ก็บอกว่าตรงนี้นะมันเป็นที่ของข้า ข้ามีสิทธิ์ที่จะหวง ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น แหกตาดูสิไอ้พร เสียงอันน่ากลัวของชายชราคนนั้นก็ดังขึ้นอีก ทิดพร ฉายไฟไปรอบๆบริเวณนั้น พลัน สายตาก็มองเห็นว่า ข้างหน้าของเขามีบ้านหลังหนึ่ง ตั้งทะมึนอยู่ และรอบๆบ้าน ก็เต็มไปด้วยต้นไม้โหนใหญ่ที่มีหญ้าขึ้นปกคลุมรกทึบอยู่เต็มไปหมด ทิดพรชักจะเอะใจขึ้นมา แล้วอีตาลุงคนนี้มันรู้จักชื่อเขาได้ยังไงนะ มันชักยังไงซะแล้ว ครุก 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 จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ทิดพรฉายไฟไปตรงนั้นทันที ก็เห็นว่า บานหน้าต่างบนบ้านหลังนั้น มันเปิดปิดกระทบกันไปมา ทิดพรเริ่มใจเสียขึ้นมามากขึ้น และหน้าต่างบานนั้นก็เปิดออก และแล้ว สิ่งที่ทำให้ทิดพร แทบจะหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มก็โผล่ออกมา เผยโฉมตรงหน้าต่างบานนั้น มันคือใบหน้าอันเน่าเฟะของชายชราคนหนึ่ง ดวงตาถลนจนห้อยย้อยออกมาจากเบ้าตาทั้งสองข้าง จมูกกลวงโบ ปากที่ไม่มีหนังหุ้มนั้น เผยเห็นฟันซี่โตๆเครอะไปทั้งปาก น้ำเลือดน้ำหนองไหลเปรอะไปทั่วใบหน้านั้น ทิดพรอ้าปากค้าง ตาเหลือกราน ขนหัวก็ลุกตั้งชูชันขาสั่นพับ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  พับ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 ผีผีผีตาหาญ ทิดพร ร้องออกมาอย่างตะกุกตะกัก ใจเต้นอย่างกับกลองเพลง ออกไป ออกไป รีบออกไปจากที่ของข้า ออกไป ปีศาจตาหาญ เอ่ยออกมาอย่างเกรี้ยวกราด พอตั้งสติได้ ทิดพรก็ถอยหลังขยับหนีออกมาจากตรงนั้น อย่างสเปะสปะ สายตายังจ้องมองอยู่ที่ใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวของผีตาหาญนั้น เขาถอยไปจนสะดุดเข้ากับตอไม้เล็กตอหนึ่งเข้า จนล้มลงก้นจ้ำเบ้า <laughs> ปีศาจตาหาญหัวเราะขึ้น ทิดพรรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้น แล้วก็ใส่เกียร์หมาโกยแนบออกจากตรงนั้นทันที พร้อมกับแหกปากร้องลั่น ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก เมื่อวิ่งเตลิดเปิดเปิงจนมาถึงบ้าน ทิดพรก็ถึงกับจับไข้ นอนคุมโปงร้องครางฮือฮือ ตัวสั่นอย่างกะลุงนกตกน้ำ พอรุ่งขึ้น ทิดพรถึงกับผมร่วงหมดจนหัวโกรน ต้องไปให้หลวงพ่อที่วัดรดน้ำมนต์ให้เลยทีเดียว สาบานได้เลยว่า ชาตินี้จะไม่ย่างกรายไปใกล้เขตพื้นที่ของตาหาญผีเฮี้ยนอีกแน่ๆไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เข็ดจริงๆกับผีตาหาญจอมเฮี้ยนขี้หวง หรือ ท่านผู้ฟังที่รัก ผีขี้หวง ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ที่นี่ผีดุ สวัสดีครับ